กาแฟหอมๆ ค่ะ กาแฟดำมาเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมีเวลาก็ได้ มานั่งงานแห้งอยู่นำสวนกับเอื้อย Tutaphafan จักหน่อยค่ะ อากาศก็กำลังดีค่ะ บ่หนาวปานใด กำลังพอนั่งนะ กับกาแฟอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ จิบกาแฟอุ่นๆ นำกันนะจ๊ะ โอ้ย มีแฮงขนาดค่ะ กาแฟก็ต้มสุกใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ พี่นกก็ร้องเพลงค่ะ บ่เยอะค่ะช่วงนี้ จักมันไปก็เลยหมด ปกติหั้นนกหลายหลายนำเฮือน ทางเฮือนเอื้อยตุ๊กตานี่ สงสัยมันน่ะเป็นตามอัน เพิ่นเอิ้นสิเลย อัน ช่วงเวลาเนาะค่ะเนาะ ช่วงเวลาที่บางนกบางชนิดก็บินไปหม่องอื่นแม่นบ่ค่ะ บางชนิดก็อยู่หม่องเก่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ย กาแฟหอมๆ ซะเนาะ มีแฮงขนาดค่ะ บ่ เบิ่งหมากเดื่ออันเพื่อนบ้านเต็มกอหนึ่ง บ่กินเนาะค่ะเนาะ บ่เก็บกิน หล่นถิ่มหมด อ่ะ ก็ได้ชื่นชมซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ กาแฟก็ดื่มเพิ่นแล้วก็มีแฮงเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ อันเพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดทุกครัวเรือนบ่คะ มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสกันเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮามันเป็นอากาศดีแม่นบ่คะ อากาศเมืองร้อน อยู่ทางยุโรปนี่มันเป็นอากาศเมืองหนาวค่ะ จักหน่อยก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็แดดก็พุดๆ โผล่ๆ แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังนั่งนำสวนได้อยู่ ถ้าเฮาอันช่วงเดือนมันแห้งเนาะค่ะเนาะ ก็มานั่ง เวลาแดดออกก็อากาศเปลี่ยนปั๊บเลยค่ะ กินกาแฟจิบกาแฟกับเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ กำลังอันเว้าเรื่องพี่นกเมื่อมากันมาบัดนี้ เอ้า อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ กันสบายๆ เด้อจ้ะเด้อ ให้มีแต่ความสุขเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเลยจ้า สวัสดีค่ะ